โอ้ยท่วมแน่ท่วมแน่ถ้าแบบนี้ท่วมแน่นอน โอ้โห ไม่ยอมหยุดเลย ตอนนี้ก็ตกมาตั้งแต่เมื่อคืนนะ เอื่อย หนาวพี่น้องหนาว ผมขับรถผ่านมาตามทางนะครับผมมองดูทุ่งนานี่น้ำขังน้ำท่วมเต็ม ทุกปิ้งเลยนะ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็ว่าเต็มให้หน้าพอรอแพ่แหล่ <laughs> ตอนนี้ก็ มาถึงแถวแถวศรีสะเกษแล้วครับผม สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่ใช่ครึ้มธรรมดานะตกแรงด้วยนะครับตอนนี้ก็ ใช้ความเร็วไม่ได้เท่าไหร่นะครับก็วิ่งอยู่ประมาณ90หรือ100เอง นะครับ ไปเรื่อยๆแหละใครอยากจะรีบก็รีบไปเถอะ นะครับผมไปได้เท่านี้แหละ วิ่งตามกฎหมายกำหนดครับ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเห็นไหมเนี่ยเขาบอก <laughs> ยังไงก็ ขอให้ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ นะครับ พี่ๆน้องๆ FC ที่กำลังใช้รถใช้ถนนอยู่ตอนนี้ก็ ใช้ความระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ มันอันตรายครับผม เวลาพลาดมาแล้วมันยากมันลำบากโอ้ยเบิ่งน้ำพี่น้องเอ้ย เต็มให้หน้าเลยอะ น้ำเต็มทุ่งเต็มท่า ไผว่าอีสานแล้งมึงก็มาเบิ่งแหกตาเบิ่งในเต้นี่ <laughs> โอ้ย มันสิแล้งหม่องใดเนาะ ฝนตกดีบัดนี้ไหม ฤดูมรสุมครับผม นี่ก็ ทางกรมอุตุเพิ่นแจ้งมาว่าฝนตั้งแต่วันที่29จนถึงวันที่9มิถุนายนนะครับโอ้ยดูเลยเห็นบ่น้ำเต็มให้หน้าอยู่บ่นะโอ้ยพี่น้องเอ้ย เต็ม ทุ่งเต็มท่า ดูครับน้ำเต็มทุ่งครับ สังเกตแล้วก็ไม่มีรถคันไหนใช้ความเร็วเกิน100หรอกเนี่ย นะ ผมก็วิ่งอยู่ประมาณ90บางครั้งก็ขึ้นมา100มั่ง นะครับ ด้วยความปลอดภัยและความห่วงใย จากร็อกกี้อินดี้ครับผม ถึงบ้านจักโมงก็ซ่างหัวมันเถาะ <laughs> ขอให้ กลับบ้านโดยปลอดภัยดีกว่า ภาพบรรยากาศฝนตกครับ เฮ้ยระวังลูกพี่ระวังระวังโอ้10 ล้อก็จะออกซ้าย เปลวไฟก็จะแซง โอ้ย พี่เอ้ย พี่ใหญ่ก็เล่นวิ่งขวางลำเลย โอ้ยเนาะ หมู่เจ้าก็เด้อ อันตรายนะครับ เราเดาใจเขาไม่ออกจริงว่าเขาจะไปทางไหนเนี่ย10 ล้อคันนี้ตอนเนี้ย ผมเดาใจไม่ออกเลย ไม่รู้เขาจะวิ่งเลนไหนกันแน่ ไม่รู้ว่า10 ล้อหรือ6 ล้อนั่นเนี่ย ดูดิคล่อม2 เลนเลยโอ้ยลูกพี่ พี่เอาเลนไหนสักเลนดิครับผมไปไม่ถูกแล้ว โอ้ พี่วิ่งไม่สนโลกเลยอ่ะ10 ล้อครับผม โอ้ยพี่เอ้ย ใส่แน่ก็ไม่ได้เนาะลูกพี่ นี่คือ เราไม่ได้ว่ารถใหญ่ทุกคันนะ คือมันเป็นบางคนน่ะนะครับ ซึ่ง พี่ก็รู้อยู่ว่าพี่คันใหญ่นะครับ แต่พี่ก็ คือพี่ไม่ยอมชิดซ้ายหรือไม่ยอมเข้าเลนซ้ายเลยอ่ะแล้วคุณปล่อย ให้แบบรถเล็กต้องวิ่งประคองตามตูดพี่ไปเรื่อยๆอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะ ผมก็ขับรถใหญ่เหมือนกันแหละนะครับแต่ ผมเวลาผมมองกระจกหลังแล้วผมเห็นว่ามีรถเล็กตามเนี่ยผมออกซ้ายเลย นะครับรู้ว่าเลนซ้ายอ่ะมันอาจถนนมันอาจจะแย่ มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับรถใหญ่นะครับ ไอ้ที่ถนนมันแย่ก็เพราะว่ารถพวกเราเองนี่แหละนะครับก็เป็นเพราะว่ารถบรรทุกนี่แหละวิ่งนะครับ มันก็เลยทำให้ถนนมันมีการยุบตัวหรือเป็นคลื่นนะครับแต่ก็ต้องรับสภาพเลยครับ อันนี้ผมฝากถึงพี่ๆน้องๆชาว รถบรรทุกนะครับ ก็ ให้ทางรถเล็กด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า เรา คันใหญ่แล้วเราจะแบบโอ้โห ขับถนนไม่ได้นะ คือไม่ว่าผมหรือพี่อ่ะ เราก็มีรถเล็กกันทั้งนั้นแหละนะครับคนที่เขามี10 ล้อหรือ รับจ้างขับ10 ล้ออย่างน้อยๆคุณก็ต้องมีรถ เล็กเป็นของตัวเองแหละนะครับ เวลาเราวิ่งอ่ะเราก็รู้เห็นไหมเวลาเราวิ่งเนี้ยเจอรถใหญ่ขวางเลนไม่ยอมหลบซ้ายเนี่ย บางทีมันก็ ไม่ถูกต้องนะมันก็มีอารมณ์เหมือนกันมันก็แบบ ไม่ใช่อ่ะ นะครับก็ช่วยเห็นใจรถเล็กนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเองก็ขับรถบรรทุกเหมือนกัน นะผมก็มีรถใหญ่เหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าเห็นแก่ตัวนะ อย่าเอา ความสบายของตัวเองความเห็นแก่ตัวของตัวเองมันต้องทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเลยนะครับ นะพี่น้องนะ ขนอะไรเมทัลชีตอ่ะ โอ้ เปิดเปิงเพิงขึ้นแล้วลูกพี่เอ้ยเมทัลชีตเจ้า ปิวแล้ว <laughs> โอ้ใช้แบบเป็น ฉนวนกันความร้อนด้วย แถวนี้ขายหอมกระเทียม ศรีสะเกษ โอ้ยหมู่เจ้าก็แล่นกักกันเนาะหัวหน้าใหญ่เอ้ย ยาวลูกพี่ยาวเหยียบเหยียบ โอ้ยเนาะ ให้ผมไปแน่หมู่เจ้าก็แล่นกักกันอยู่3 คันเว้ย โอ้ยเกินไปหัวหน้า แถวนี้นี่เพิ่งหว่านข้าวนะครับเนี่ยแถวศรีสะเกษเนี่ยเพิ่งกำลังหว่านข้าว เพราะว่าแถวนี้เขาทำนาปีไม่ค่อยได้ข้าวเท่าไหร่น้ำมันเยอะครับ เขาก็เลยทำเป็นนาปังด้วย นาปีด้วยนะ นี่แถวศรีสะเกษแถวอำเภอ ไพบึงนะครับ แถวอำเภอไพบึงแถวอำเภอขุนหาญเนี่ย น้ำเยอะนะแถวนี้ เนี่ยเลยตรงนี้ไปปุ๊บก็จะเป็นบ้าน บ้านอะไรนะบ้านตะไมบอกบ้านอะไรนี่แหละผมจำชื่อบ้านไม่ค่อยได้ นะครับ น้ำนี่จะเยอะมากเลยโซนเนี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอาน้ำมาจากไหนกันนะครับ แล้วเขาก็ ทำนาปีไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เขาก็เลยต้องอาศัยทำนาปังไปด้วย แต่ ข้าวเขางามนะแถวนี้ข้าวเขางามมาก นี่ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึง แถวอำเภอขุนหาญนะครับอำเภอไพบึงอำเภอขุนหาญเนี่ยรอยต่อ มองเห็นทุ่งนา สีเขียวแล้วมันสบายตานะพี่น้องนะ เบาได้เบาลูกเพ่โอ้รถข้ามมาจากฝั่งสปป.ลาวนะครับนะ โอ้ตีไฟเลี้ยวยาวเลยลูกพี่เอ้ยแมปแมปแมปไปแล้ว เห็นถนนบ้านเราดีบ่ เห็นถนน ฝั่งไทยดีเหยียบใหญ่เลย <laughs> รถข้ามมาจากฝั่งสปป.ลาวครับไปแล้วนุ่น โอ้ยอันตรายมอเตอร์ไซค์ข้ามฝั่ง ต้องมองไกลๆไว้ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงด่านตาช่าง ไพบึงนะ ด่านตาช่างไพบึง ด่านตาช่างนี้ใหญ่มากอะนะครับสำหรับรถบรรทุก นะครับรถ10 ล้อรถพ่วงเนี่ย ถ้ามาถึงแถวๆนี้ก็ ต้องเข้าช่างนะครับต้องเข้าช่าง เข้าเขตอำเภอขุขันธ์แล้วครับผม นี่ฮะ สิ้นสุดเขตไพบึงแล้วเข้าขุขันธ์แล้วขุขันธ์ขุนหาญ เราก็จะไปต่อกัน โอ้ยทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งหมาทั้งรถยูเทิร์น เสียวเสียว เสียวมากเลยเจอแบบ มอเตอร์ไซค์ เลี้ยวตัดมาปุ๊บแล้วก็จะมีรถยูเทิร์นอย่างเงี้ย ผมโคตรเสียวเลยนะครับ คือ เราเคยเห็นหลายจุดอะ ในจุดที่เป็นจุดยูเทิร์นเนี่ย แล้วเกิดอุบัติเหตุนะมันก็เลยทำให้เราแบบ ต้องระวังอ่ะ บ้านตะโมกบ้านตะโมก ถึงบ้านตะโมกแล้วนี่ บ้านตะโมกนี่ เอกลักษณ์ของบ้านตะโมกเลยก็คือขายแตงโมนะครับ นี่แถวนี้คือขายแตงโม เป็นหมู่บ้านที่ขายแตงโมริมทางเป็นหลักนะบ้านตาโมกนะครับ เอามาลุ้นกันว่าผมจะทันไฟเขียวนี่ไหมเนี่ย ไฟเขียวแยกขุขันธ์ครับ จะทันไหมก็น่าจะทันอยู่นะ เพราะว่าเขาเพิ่ง ออกตัวกัน นี่ ออกซ้ายดีกว่ารถคันนี้ช้า เอ๊ะตามมาทันรถลาวพอดีครับ นี่ตามมาทันรถ ต่างประเทศ ตกลงเป็นรถประเทศลาว หรือประเทศไหนประเทศลาวจริงด้วย <laughs> นี่ครับ รถจากฝั่งสปป.ลาวครับแต่ป้ายทะเบียน มันมีตัวหนังสือลาวอยู่นะแต่ว่า ตัวเลขตามหลังเนี่ยทำไมมันแปลกๆ ปกติป้ายลาวเนี่ย มันจะเป็นลักษณะเหมือนป้ายทะเบียนประเทศไทยแต่ว่า จะมี เขาเรียกว่าจะเป็นตัวหนังสือลาวอยู่ข้างบนแต่นี่ตัวหนังสือลาวจะอยู่ข้างหน้าแล้วก็ตามด้วยตัวเลข เอ๊ะมันเป็นรถอะไร หรือว่าประเภทของรถเหรอ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเราก็ไม่เข้าใจเขาแต่ ที่รู้ๆเราก็รู้ว่าคือเป็นรถ เป็นรถ <laughs> เป็นรถฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เอ๊ะเป็นตัวหนังสือลาวหรือตัวหนังสือกัมพูชาวะเนี่ย มัน ไอ้นี่ไงละอองน้ำครับเลยมองไม่เห็นมองไม่ชัดเท่าไหร่ ดูดิน้ำก็เต็มทุ่งหมด นี่แถวนี้นี่ น้ำเยอะนะครับที่ผมบอกอะ เมื่อกี้ผ่านมาข้าว บางเจ้าเขาก็ยังไม่ได้เกี่ยวออกเลยก็มีนะข้าวนาปังอะ บางคนก็เพิ่งเกี่ยวไปนะครับ เขาเกี่ยวเสร็จปุ๊บเขาปล่อยไว้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็ มาไถปั่นตีดินแล้ว วันนี้ก็ความเร็วก็อยู่ที่ประมาณ80เอง เบาๆหน่อยก็ได้นะลูกเพ่เห็นถนนบ้านผมดีๆ ใส่แต่ความเร็วหลายอันตรายนะครับเด้อเป็นห่วงอยู่เด้อ เห็นถนนดีเหยียบเอาเหยียบเอาว่าแม่นเด้ฝนตกเด้นี่ <laughs> ถนนประเทศไทยนี่ ฝนตกมานี่ ไว้ใจบ่ได้นะสิบอกให้ <laughs> ออกจากอุบลมาตอน7 โมงนะครับ ออกจากบ้านมาก็คือ7 โมงเช้า ตอนนี้ก็8 โมงเช้าแล้วครับ เดินทางมาถึงใกล้จะเข้าเขตสุรินทร์แล้วนะ เริ่มหิวเริ่มหิว เริ่มหิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวต้องหาแวะ เซเว่นก่อน ซื้อ ขนม ไส้กรอก ขึ้นมากินบนรถเลย นะครับไม่จอดกินข้าวหรอก กินอาหารขยะนี่แหละ อาหารฟาสต์ฟู้ดนะครับ ที่ ฮอนด้าก็วิ่งกัก ฮุนไดก็ไปไม่ได้เอา ออกซ้ายไปแล้วกัน โอ้ยคนบ้านเดียวกันตอนนี้อุบลอุบลคือขับรถจังซี่ เดินทางปลอดภัยทุกท่านทุกคนครับผม ดีครับฝนก็เลย มือชาไว้แล้วครับพี่น้องเย็นอากาศมันเย็นครับสิปิดแอร์กับปิดบ่ได้ โอ้ย ตอนนี้เปิดเบอร์ เขาเรียกว่าเปิดโลนะเปิดที่โล แต่แอร์คันนี้เย็นจริงๆรถผมอะแอร์เย็นมาก ผมชอบ โกดังของรวมชัยมากเลยนะเนี่ย มันเป็นเอกลักษณ์อะเป็นแบบ เป็นจุดเด่นเลยนะถ้าวิ่งมาปุ๊บ พอถึง พอจะเข้าสุรินทร์เนี่ยเริ่มจะเข้าสังขะพอมาถึงขุนหารหรือขุขันธ์เนี่ย ผ่านตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเห็น อาคารสีเหลืองโกดังสีเหลืองสองฝั่งทางนี่รู้เลยว่าเราอยู่ตรงไหน <laughs> เราเดินทางกันต่อครับเดี๋ยวรอ หาปั๊มแวะ เข้าซื้อของกินนะ แล้วก็จะยิงยาวเลยจะไม่จอดนะครับ มาถึงไฟเขียวไหนแล้วนี่ ไฟเขียวนาเจริญหรือเปล่า เดี๋ยวโจ้ทาง ไหนแฮะ นี่เรามาถึงแยก ด่านพรมแดนช่องสงำครับ ช่องสงำนะเนี่ย เราเลี้ยวไปช่องสงำเลยดีกว่า <laughs> คือ ไฟเขียวเพิ่งดับไปเมื่อกี้ครับผมก็เลยเลือกที่จะมา ยูเทิร์นนะครับ เลือกที่จะมายูเทิร์นเอา มันจะเร็วกว่านะครับ คือ ไม่ใช่ว่าเรา รีบอะไรหรอกแต่คือแบบ ไม่อยากจะจอดอ่ะ เพราะว่าตอนนี้คือแบบมันชามันเย็นไปหมดแล้ว ทำให้ร่างกายขยับอยู่เรื่อยๆ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยหนาว ตกได้ตกดีวะ โอ้ไม่ยังล่ะปูดว่าสันว่า เดี๋ยวพูดถึงชอบนะฝนตกแบบนี้ ตำรวจเขาไม่ตั้งด่านกัน <laughs> เฮ้ย ถ้าตั้งก็หาเรื่องเราอะหาว่าท่อ สั้นมั่งนะ บางคนก็โดน ท่อล้อยื่นบางคนก็โดน แต่งซิ่ง ก็คือแล้วแต่เขาจะตั้งให้นะแล้วแต่เขาจะ เอาข้อหาให้เราอ่ะ ขนาด รถเคนนะครับ ผมถามหน่อย ออกใบสั่งรถเคนบอกว่า มีส่วนยื่นล้ำหน้ารถออกมา รถเคนบ้านพ่อมึง <laughs> จะเอา หดไปอยู่ในกระบะหมดโอ้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ขอโทษนะที่ใช้คำไม่สุภาพเมื่อกี้ เนื่องจากว่าบางทีอ่ะ มันก็เกินไปแหละ คือคุณก็รู้ว่าเขาเป็นรถเคนนะครับไอ้ที่ผมเห็นในคลิปอ่ะคุณก็รู้อยู่ว่าเขาเป็นรถเคนการยื่นล้ำอ่ะรถเคนยังไงเขาก็ต้องยื่นล้ำนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณ คิดแต่จะออกใบสั่งคุณคิดจะหาผลประโยชน์ของคุณอย่างเดียวมันไม่ใช่นะครับ ขนส่งอ่ะเขาก็ออก ใบอนุญาตให้นะครับ ว่านี่คือรถประเภทนี้นะครับคุณเป็นรถเคนรถประเภทนี้คุณไม่ใช่รถเฮียบนี่ นะครับรถเคนนะไม่ใช่รถเฮียบ พอที่จะหัน เคนกลับมาพับไว้ข้างหลังท้ายกระบะได้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่า ข้อกฎหมายของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย กับกฎหมายขนส่งเนี่ยผมไม่รู้ว่าอันไหนใหญ่กว่ากันนะครับ แล้วก็ การที่เราจะ ใช้รถแต่ละชนิดเนี่ย เราก็ต้องขออนุญาตใช่ไหมครับว่ารถประเภทนี้ชนิดนี้ แล้วก็มีใบประกอบการ มี ใบพาณิชย์ นะ แต่ด้วยความที่ว่าเขาจะจับอ่ะ คือเขาไม่ได้ถามอะไรเลยเขาไม่ได้สนใจว่าจะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นรถนั่นนู่นนี่ จับอย่างเดียว น่าเบื่อมากนี่แหละครับ บ้านเรานะกฎหมายตำรวจไทยมันมีช่องโหว่ ให้ทำมาหากินได้ นะเขาก็เอาอาศัยช่องโหว่อาศัยช่องว่างของกฎหมายนี่แหละมา หากิน นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนนะผมไม่ได้ว่า เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับก็คือเป็นบางคนนะครับเป็นบางคน คนที่เห็นผลประโยชน์ตัวเองมากกว่า การ รักษากฎหมายนะครับ มันก็เลยทำให้คนอื่นเขาเสื่อมเสียไปด้วยนะครับ แต่คนที่เขาดีก็ดีนะครับการ เห็นแล้วบอกตักเตือนหรือ สอบถามพูดคุยกันเนี่ยมันจะเป็นทางออกที่ดีและเหตุผลที่ดีมากกว่านะครับผม เราเข้าเรื่องของเราดีกว่า <laughs> ไปยาวแล้ว โอ้ย หนาวพี่น้องหนาว ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะไปหาที่แวะแล้ว ผม จะพยายามใช้น้ำมัน 1,000 บาทของผมเนี่ยถึงกรุงเทพให้ได้นะครับ ผมเติมมาจากบ้านที่อุบลนะที่อำเภอเดชอุดมเนี่ย ผมเติมที่ปั๊มพีทีอำเภอเดชอุดมนะครับผมเติมมา 1,000 บาทน้ำมันผมได้ครึ่งถังนะตอนนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะนี่ นะครับนี่ผมเติมมา น้ำมันผมมีอยู่ครึ่งถังตอนนี้นะครับ แต่ว่าตอนที่ผมเติมอ่ะมัน ก็เลยขึ้นมามากกว่านี้หรอก ตอนนี้ขับมาระยะทางที่ผมขับมานี่ก็ รวมๆ200กิโลแล้วนะครับรวมๆ200กิโล นะน้ำมันเพิ่งหมดไปนิดนึงนะครับผมจะพยายาม เอาน้ำมัน 1,000เนี่ย แบบคือไปถึงกรุงเทพอ่ะนะครับแล้วก็ให้เหลือด้วย นะครับผมจะพยายาม save ดูว่าToyota Revo เนี่ย ถ้าเราวิ่ง ความเร็วอยู่ที่ประมาณเนี้ยนะครับ ประมาณ80 ถึง 100เนี่ยนะครับ จะกินน้ำมันเยอะไหมนะครับเรามาเปรียบเทียบเรามาคำนวณกัน นะครับปกติแล้วเรื่องความประหยัดนี่ผมต้องยอมรับว่า Isuzu เขาประหยัดจริงนะครับแต่สำหรับ Toyota รุ่นใหม่ๆทุกวันนี้ก็ประหยัดนะนี่นะครับ ตอนนี้ก็วิ่งถ้าวิ่งอยู่ระดับประมาณนี้ก็จะเป็นโหมด Eco นี่แหละครับโอ้โห เจอ Mighty X คันนี้หักหลบออกมา ไม่ตีไฟเลี้ยวผมถึงกับต้องเหยียบเบรกเลยครับเมื่อกี้นี่โอ้ยตายแล้วพี่น้องเอ้ยอีพอเอ้ย <laughs> โอ้ยเบิ่งน้ำเบิ่งนะไปเบิ่งน้ำเด้อ น้ำโอ้เต็มทงเต็มทาอีหลีพี่น้องเด้อ นี่ครับ ก็หลายคนอาจจะว่าเอาแล้วทำไมเอากล้องมาถือนะ ขับรถอยู่ความเร็วขนาดนี้ถือกล้องเฉยเลยอะไรเงี้ยคือผมเพิ่งปลดกล้องออกมาให้ดูว่าน้ำมันผมมีแค่นี้นะครับผมจะพยายามที่จะ save ให้มันได้นะครับเราจะมา save ตามที่ เขาวิ่งกันดูว่าเราจะวิ่งถึงกรุงเทพไหมน้ำมัน 1,000 นะครับเดี๋ยวไป ใกล้ๆถึงกรุงเทพเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไป เดี๋ยวเราเอาใส่ขาจับกล้องแล้วครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับผม เดินทางกันยาวๆครับ ใช้เวลาเดินทางก็ ค่อนข้างที่จะนานนะวันนี้เนื่องจากว่าฝนมันตก ตลอดทางน่าจะถึงกรุงเทพเลยพื้นที่ไหนฝนตกมั่งก็คอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยแล้วกัน นะครับผมโอ้โหเดินข้ามอย่างนี้เลยบ่ เจ้าบ่ย่านรถเลยบ่ โอ้ย โอ้เข้ามา ในเขตจังหวัดสุรินทร์แล้วครับเข้าเขตพื้นที่อำเภอสังขะแล้วนะ แต่ฝนรู้สึกจะเบาลงนะเนี่ย บางลงนะครับพอพ้นจาก พื้นที่อุบลศรีสะเกษแล้วเนี่ยเข้าเขตสุรินทร์นี่ รู้สึกว่า ฝนจะเบาลงครับ เป็นแค่ละอองแล้วตอนนี้จากลงเป็นเม็ดนะ ตอนนี้ก็เป็นแค่ละอองเล็กๆนะครับ เข้าเขตจังหวัดสุรินทร์แล้วพี่น้อง อ่ะ เราถึงปั๊มปตท.สังขะนะครับเดี๋ยวขอแวะก่อน แล้วก็ จะเติมเสบียงแล้วนะครับซื้อเสบียงขึ้นรถ แล้วก็จะ ยิงยาวเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ดูกันยาวๆตั้งแต่นู่นเลยมานะครับตอนนี้ก็ถึง สุรินทร์แล้วครับผมถึงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์แล้ว อยู่ที่อำเภอสังขะนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะแวะปั๊มปตท.ก่อน เติมน้ำมัน PT แต่ซื้อของกินที่ปตท. <laughs> โอ้ยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย หาที่จอดก่อน แล้วโอ้เร็ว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  จอดตรงนี้นะครับ เอาโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไป เข้าเซเว่นก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากไว้ด้วยครับกับช่อง Rocky Indie ช่วงนี้หน้าฝน อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย